ดี
วันนี้น้องสาวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
น้องสาวอ้นน้อยเลี้ยง
สบายดีจ้า
เดี๋ยวพี่อาทิตย์จะ
เลี้ยงอีหยังก็ล่ะจามเอ็นเด้อพี่น้อง
จำเอ็น
ของแม่จี้เพิ่นเอ่อแม่จี้อดน้อยเพิ่นซื้อให้ข่อย้กินเพิ่นว่า
โอ เอาอันอ้ายขอซิม
เอื้อยเองซื้อให้กินหลายกว่านี้
อ้ายขอซิมไม่เดียวได้บ่
โอ้ยกินโลดอ้ายสองไม้ก็กินโลด
สวัสดีครับบ่บ่อ้ายยิ้มแล้ว
เงิน เงินเดือน YouTube ออกเพิ่นว่า
เออเอาพี่น้อง
เออแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่อ่ะ อันน้องซื้อมา
เงินเดือน YouTube ออกเขามกขอบใจหลายๆ
พิม อืมไม่ยังอีกบ่เนี่ยอืมบ่พอใจแล้วบ่เนี่ย
เอาตั้งบอลเอาเอาไปนั่งคุณลูกไป
พี่บอลมานั่งน้ำป้า มานั่งน้ำป้า
มันเอาตั้งให้น้องนั่งลูกนั่ง
อืม
น้องเอาเอาตั้ง
เออจะกินกับข้าวไปเอาข้าวมาลูก
อืมเอา
เบิ้งเอาตั้งให้น้องในห้องลูก
ไม่เท่าเนาะหนึ่งเข่าอยู่บ่
หนึ่งเข่าอยู่
จกเอา
แล้วลูกเยอะไหน
เอาบ่วงจกเอาเอาบ่วงจกให้ลุงเผ็ดจกมัน
ซื้อนี่ไปให้ลุงไหม ซื้อไปค่ะให้ลุงยังไงยกกับคน
สวัสดีเด้อค่ะ สบายดีพี่น้องมากินชามเอ็นป้ากินเบิดมือเสาคำกู กินไรก็จนเมื่อยเนาะ
เมื่อยวะเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ย
อื
ปนาปิ้งเป็ดได้นี่
นอนเด้อ อืม
อ่ะก้นมันได้นี่อ้น
เป่าเลยลูกหลานเด้อ
มกินเนาะ
อืม
เอาไปให้เป่าก่อน
อืมสุดอะไรอ่ะอืมไปลูกกู
ถ่ายคลิปก่อนเด้อโอนเด้อหากนมาฮอดเฮาก็ได้
ต้องรีบกินเด้ออย่างนั้นมันสิแข็งอันนี้
แม่ละมันเป็นนั่นน่ะไข่
เออโอ้ยก็จะเป็นไรทำ
อืมตัดผมแล้วให้หล่อเนาะ
อืมรอ
อืมหล่อก็อืม
คนงาม
เอา
เวลามานอนลุงเพชรเด้อ
หน้าตาดีหมดทั้งสองมานอนน้ำลุงอีกแล้วมาแรง
เด้อได้ยินบอกป้าบอกค่ะ
แล้วเขานอนในห้องเลยมาแรง
โดยล่ะ อืม
เอ็มเปิดมือถือไอ้เบิ่ง
เอามันถึกใต้ปะอะฮะ
นอนลุงเพชร นอนลุงเพชรได้เมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย
มันจะควม
เมื่อผมมาอยู่น้ำลุงเพชรประมน
อย่าคิดหยังหลายมาโยมลุงนะ
เมื่อบ่
ลุงสบายสบาย
ลูกกูเอาบุกา
เดี๋ยวคันลุงกันประมวลน่ะถูกไหมไม่เฮ็ดเฮียนอยู่ล่าวันมายุมนางมนเลย มายุมประมวลเลย
เอาไปเลี้ยงเลยเด้อ
อืม
ตาถูกไอ้ถูกไหม
อีละ
อืม
กูจะเลี้ยงเอาเด้อบอกบอลนะเอาไปลูก
ไปเลี้ยงเป็นไอ้มาหน้าเลย
ลูกกูเลยเด้อ
อืมอยู่ไกลกันเนี่ยมันก็ไปหากันง่ายเนาะ
อืม
เออผักไปก็
อืมเอ็นกับเอ็นอะไรเนาะ
มันเอ็นนี่เอากดที่มันเดียวกันยังว่า
อืม
คืนลงจนดังเอือกยังว่า
ช่างบอกเอาโซ่อยู่เถอะ
แต่ว่าอ้ายเบิ่งบ่แม่นจั่งซั้นซี้เด้อพี่น้อง เขาว่าผู้น้องเนี่ยมันสิแบบคักกว่าอ้ายเด้อในด้านว่องไวหรืออิหยังก็แล้วแต่
อืม
ออโต้นั่นสิเร็วกว่าอั่นบ่อนอยู่ หลายสิ่งหลายอย่างเลย
เป็นไงแซ่บบ่
บ่อนเลาเป็นคนช้าแต่ผู้น้องนี่รู้หมดผู้น้อง
จับออกค่ะให้ดิ
แซ่บอ้นน้อยเพิ่นเลี้ยงข่อยเด้อพี่น้องเอ้ยนอกจากเงินเดือนเพิ่นออกซื้อสิเอ้ยกิน พอมาบอกพอมา
อืมมา
ฝนก็ตกพี่น้องบัด
ลูกแม่
อือหือ
มาแม่โอน
มาแล้วมาแล้วจัดการเลย
มักจะได้จานบ่ได้
อืมฮัก ฮักแม่แหลมๆออก
มาจะหักออกอืมอืม
มาหน้ามากินแล้วกินกับไข่แล้ว
กินโจ้ในกล้องเลยแม่ เจ้ากินแซ่บ
มาพี่
โจ้เลยเจ้าน่ะ
กินเลยกินเลยอืม
อ่าระวังศูนย์ในเจ้าเด้อ
โอนมากินจับเอ็นโอน
นอน
มาแม่
เย่เจ้านอน
พอแล้วนอนค่ะ
บ่มีแฮงคิง
เบิดมือฮะนอนถึงมือถึงเย็นผลึกอะคอยว่าคอยนอนเก่งก็ไปทำช่วงนี้
เราบ่สบายบ่
มันนอนรับรับตื่นตื่นนอนทำรับฉันนะ
อืม
ไปนายเพชรลูกหาเห็ดแนวกินนะหิวนะมาทำ
เป็นธรรมชาติไปโลดสร้างมันเล็กน้อย
อืมยำมาได้เลยลืมเลยเพชรข่อย
อืม เออ
เอ้
นั่นเห็นว่านั่น
ย
เห็นบ่
จะว่าหยังเฮ้ยบักลาว่าหยังหืม
อืมเติมก่อนดีกว่า
ลาว่าหยังลูกลาว่าหยังเด้ตัวเอ้ยตัวเอ้ยกินเก่งแท้ๆน้อยๆนี่กินเก่งแท้ๆอืมแซ่บบ่
นะ
แซ่บบ่
ทุละทุ
ถูนะแม่
ทุก่อนทุก่อนทุทุก่อน
ถูยาได้ไหม
ทุก่อน
ถูยา ถู
ทุเห็นไหมทุค่ะทุ
อืม เฮ็ดเป็นบ่ถูนะ
ทุ
อืม
บ๊ายบาย
เด้
ตบมือ
กวาดมวนตบมือเห็นบ่พี่น้อง
เอาทุเห็นด้วยนะทุ
สาธุสาธุ
ทุเห็นไหมทุเห็นด้วยทุ
สาธุดู เออตบมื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 อ
ตบมือ
เมื่อกี้เฮ็ดอยู่เมื่อกี้นี่
ตบมือ อยากเฮ็ด
เออรอมาทั้งสองอายน้องเขารอทั้งสองเลยเลย อันนี้บ่ได้ตีย่องบอลนะก็รอนะบอลหน้าตาดีเพียงว่าอ้วนเด้อซื่อไงขึ้นมา
ง่ายมารถเอ้าลูกเออกินกีฬากีฬาน้ำหมูน้ำโก
นายกเลยล่ะ
เมื่อจุวันมาเกี่ยวกับไปที่บ้านน้ำมู
เออ
พยายามอย่าอ้วนนะลูกอะ
จักปีละอด
แต่
ห้ากะแปดปีไงเพชรด้วย
เดือนเก้านี่ละเก้า
เดือนเก้านะเก้า
เออฮอดเดือนเก้าวันที่เก้า
วันที่เก้าเดือนเก้าวันเกิดพ่อมันกับมานาเลยเดี๋ยวนี้
บ่
อืม
โอ
เกิดวัน้ศุกร์
มันน่าเกิดวันจันทร์
น่าเกินสั่น
แบบง่ายๆอันเห็นน้องซื้อมาเขาก็ตั้งกล้องไปสำหรับพี่น้องม่วนๆที่แรกเขากินเขาก็ตั้งเขาก็เลยตั้งให้พี่น้องเบิ่งน้องอ้วนน้อยเนาะ <laughs> เพิ่นได้กินละลากับเอื้อยเพิ่นเขาก็เลยว่าเดี๋ยวนะที่ตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งกันดอก เป็นการพูดคุยกัน
อันนี้ปิ้งเป็ดหรือปิ้งไก่อด
เป็ด
คือหัวไก่
เป็ดคมค่ะอันนี้แจวเพียนี่ปะ
อืมเจ้าเพียติล่ะ
เขากินกระจ้าง
เออ
อืม
เขาเงินเขาเงินล้านเขากินแตงโมนะป้า <laughs> ดังกินแตงโมขึ้นแซ่บต้องกันไข่อ่องต้องเนาะ
อืม
อันนั้นอันอันตีน้อยเห็นไหม
อืม
ตีตีน้อย พอมันเลือกมาจากโม่งมันนี่คน
เปิดเวียกหกโมง
อ๋อสวัสดีฮอดเยี่ยงกันทุ่มกลัวาเนาะมาแล้วเพิ่นก็สิมาอุ้มมาลูกเพิ่นเลยแหล้วเนาะขึ้นฮอดเด้
ยุ่งเนาะ
ถ้ามันกินเข่าวได้แบบนี้บดนมบดกินก็ได้เนาะกินนมเก่งอยู่
เก่งเนาะ
นมก็กินเก่งข้าวก็กินเก่ง นมเพียงกินนมเพียง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วฮักให้ฮักให้
เออ
มันบอกฮักจัง
โอ้ยมาโอ้ยไม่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 งำได้อยู่บ่เมฆป้าแม่
เลือดเลยแล้ว
อยากให้มาน่ากินแบบนี้คือซีได้เด้
ปาดคำเดียวมันปุ๊บของมันเต็มปาก
มันยังเป็นยังลูกเขามันคือบ่กินแบบนี้บ่
อืม เพื่อนอะตาส้มตาหวาน
อืม
คลิปนี้คลิปนี้ให้เบิ่งออโต้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้คอยได้พี่น้องเบิ่งออโต้
หัวตามักใหญ่ มันจะคว่ำให้
เออ ความน่ารักของเด็กน้อย อ่ะมานามาจากไหนลูกมือถือล่ะไม่เอาไปที่มุ้งน้ำนะบอกมันนี่
จักไปตามหาเลย
อืมอย่าเบิ่งมือถือก่อนบาดนี่ไม่เอาคอยไปที่มุ้งน้ำนะบอกเอาแปดนาทีกลัวาแล้วเอา
มือถือไหนมือถืออ่ะห่วยเอาไปทิมซะเด้อแต่บ่บ่อย
มือถืออยู่ไหน
ไข่หมกกับไข่เฮือนน่ะ
ม่อนลูกเจ้าไงแบตมันเหมือดเล่นเหมือดแล้วก็ซาดไป
เหรอเราไปตามไปเอง
อันอ้น อ้นบักกันบักกันบักหูเม่งนี่มันเอาไปค่ายในเฮียนเดินว่ากินเด้อ
มันหยาบมันน่าจะกินได้
เออมันเอาไปค่ายในเดินเฮียนแม่นจะให้อยู่บ่ได้ว่าไปค่ายอยู่บ่เนี่ย
อืม
เออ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 เอ้ยเก่งเลยว่ามันนี่เป็นฮีโร่ของช่องลุงเลยมันนี่ไปเอ
ตบมือตบมือนะ
อ
ตบมือให้ตัวหน่อย
มันนี่ไปไวอยู่มันนี่ไปไว
ตบมือให้ตัวหน่อยเก่งจังเล
การพัฒนาการมันรวดเร็ว
ย
ตอนนั้นออโต้
อะเก่งจังเลยตบมือนะ
อืม
ทุกก้อนน่ะว่ะ
เอา bye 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 กล้องลุงแล้ว
ตบมือ แปะแปะไหนตบมือแปะแปะตบมือ
เอาตบมือลูกตบมือ
เอา bye bye กล้องให้ลุงก่อนเร็ว bye bye ก่อน bye bye ก่อนอ้นให้มัน bye bye หมดเวลาแล้วเร็ว
บายบา
bye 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 ลูก
ยบายบาย
bye bye ก่อน
บายบายเฮ็ดดูบายบาย
บายบาย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดก่อนหน่อยๆนะ
บาย
เออ
บายบายบ่เฮ็ด
บาย
โอ้
เราจับให้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อันหัวเมงก่อยมา โอเคพี่น้อง
บายบาย.